คลิปนี้อยู่ที่สถานีเจ็ดเสมียนนะครับ เดี๋ยวก็มีขบวนรถพิเศษสินค้าวิ่งผ่านนะครับเป็นขบวนเก้าแปดหก น่าจะหลีกกับเก้าแปดห้าที่บ้านกล้วยนะครับเมื่อกี้นะครับ เราจะตอมสี่หนึ่งสามหกทำขบวนนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณสองร้อยกว่านาทีนะครับ ก็ไปจอดอีกทีที่ โพธารามนะครับขึ้นลงสินค้านะครับ เจ็ดเสมียนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ